สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมิ่งขวัญขวานหลาย
ดิฉันนางสาว Titinun Rungy
ดิฉันนางสาวพลอยไพลิน จิตต์สดใส
วันนี้พวกเรามาทำคลิปวิดีโอนำเสนองานในเรื่องตลาดแข่งขันสมบูรณ์ค่ะ
ลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์ 1. สินค้าไม่มีความแตกต่างกัน สินค้าที่อยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ต้องไม่มีความแตกต่างกันทั้งทางด้านรูปลักษณะหรือประโยชน์ใช้สอยใดๆเลย ต้นทุนในการซื้อสินค้าจากผู้ขายรายใดๆที่อยู่ในตลาดจะไม่มีความแตกต่างกัน เช่น การซื้อน้ำดื่มไม่ว่าจะซื้อจากผู้ผลิตรายใดก็ไม่มีความแตกต่างกัน และด้วยความไม่แตกต่างกันของสินค้าที่ทำให้สินค้ามีราคาเดียว 2. การเข้าออกจากตลาดและการโยกย้ายปัจจัยการผลิตเป็นไปอย่างเสรี ผู้ซื้อและผู้ขายรวมถึงปัจจัยการผลิตสามารถเข้าและออกจากตลาดได้อย่างเสรี โดยไม่มีใครในตลาดมีอำนาจพอในการควบคุมการใช้ทรัพยากรได้ การเข้าและออกจากตลาดสามารถทำได้โดยปราศจากต้นทุน 3. ผู้ซื้อและผู้ขายมีจำนวนมากรายและแต่ละรายไม่มีอิทธิพลในการกำหนดราคาตลาด ผู้ซื้อและผู้ขายมีจำนวนมากและไม่สามารถรวมตัวกันเพื่อกำหนดราคาหรือสร้างอำนาจต่อรองได้ ผลผลิตของแต่ละคนคิดเป็นสัดส่วนเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับผลผลิตทั้งตลาด ตลอดทั้งผู้ขายปัจจัยการผลิตแต่ละรายก็ไม่สามารถที่จะรวมตัวกันเพื่อควบคุมปัจจัยการผลิตได้ เพราะปริมาณปัจจัยการผลิตมีสัดส่วนต่ำเมื่อเทียบกับความต้องการของผู้ผลิตรวมกันทั้งตลาด 4. ผู้ซื้อและผู้ขายรู้สภาวะการตลาดเป็นอย่างดี ผู้ซื้อและผู้ขายมีความรอบรู้อย่างสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลทางด้านราคาเป็นเพราะทั้งผู้ซื้อและผู้ขายมีความคุ้นเคยกับตลาดเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นถ้าราคาสินค้าจากแหล่งหนึ่งแหล่งใดมีราคาสูง ก็จะทำให้ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อสินค้าจากแหล่งอื่นที่มีราคาถูกกว่าได้ จากลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์ที่กล่าวมา มีผลทำให้ตลาดสินค้าประเภทนี้เป็นตลาดที่มีราคาเดียวหรือ One Price โดยราคาที่เกิดขึ้นเป็นราคาที่เกิดจากผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมาก ดังนั้นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายแต่ละรายจึงเป็นฝ่ายยอมรับราคา หรือเรียกว่า Price Taker ดังแสดงในภาพที่ ก และ ข.
ภาพที่ ข แสดงให้เห็นถึงเส้นอุปสงค์ที่ขนานกับแกนนอน P เท่ากับ MR ซึ่งผู้ผลิตจะมีกำไรสูงสุดที่ระดับการผลิต Q สตาร์ เป็นจุดที่ P เท่ากับ MR เท่ากับ MC โดยที่แต่ละธุรกิจจะมีโครงสร้างต้นทุนแตกต่างกัน แต่เนื่องจากต้องยอมรับราคาเดียวกัน จึงทำให้กำไรแต่ละธุรกิจมีไม่เท่ากัน ธุรกิจที่มีกำไรมากที่สุดเกิดจากการบริหารจัดการต้นทุนที่มีประสิทธิภาพ การเข้าออกจากตลาดและอุปสงค์สินค้า
การเข้าออกจากตลาดและอุปสงค์สินค้า การเข้าแข่งขันในตลาด การเข้ามาแข่งขันของตลาดธุรกิจรายใหม่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์นี้สามารถทำได้ง่าย เพราะผู้ผลิตแต่ละรายมีขนาดการผลิตที่ต่ำที่สุด โดยมีต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยต่ำที่สุด Minimum Efficient Scale หรือ MES ขนาดเล็กเมื่อเทียบกับปริมาณการผลิตทั้งหมดของตลาด สินค้าในตลาดนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคการผลิตขั้นสูง และไม่เกิดการประหยัดจากขนาด เพราะฉะนั้นผู้ผลิตในตลาดนี้จึงไม่จำเป็นต้องผลิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อธุรกิจในกรณีที่อุปสงค์มีความไม่แน่นอน
ดังนั้นผู้ผลิตรายใหม่สามารถเข้าสู่ตลาดได้โดยง่าย เพราะไม่ต้องลงทุนมากนัก เนื่องจากขนาดการผลิตที่มีประสิทธิภาพของแต่ละธุรกิจมีค่าต่ำดังภาพ ผู้ผลิตจึงเข้าสู่ตลาดได้โดยพิจารณาจากภาพที่ปรากฏอยู่นี้ จะเน้นได้ว่าผู้ผลิตที่มีต้นทุนเฉลี่ยต่ำกว่าราคาตลาด มีแนวโน้มการเข้าสู่ตลาดมากขึ้น ซึ่งในที่สุดแล้วการเข้าสู่ตลาดจะทำให้อุปทานของสินค้าในตลาดมีเพิ่มขึ้น ซึ่งจะทำให้ราคาสินค้าต่ำลง และถ้าอุปสงค์ไม่เพิ่มขึ้นแล้ว ธุรกิจบางส่วนอาจจะต้องออกจากตลาดไป เพราะทนต่อสภาวะการขาดทุนนั้นไม่ได้
เอาอย่าง เส้นอุปทานของผู้ผลิตในตลาดแข่งขันสมบูรณ์มีแนวคิดมาจากกำไรสูงสุด ซึ่งในตลาดแข่งขันสมบูรณ์จะเกิดขึ้นได้ที่ระดับของ P เท่ากับ MC และธุรกิจจะออกไปจากตลาดถ้า P น้อยกว่า AVC เพราะฉะนั้นผู้ผลิตจะอยู่ในตลาดต่อไปและมีกำไรสูงสุดเมื่อระดับราคาที่เท่ากับ MC และต้องมีค่ามากกว่า AVC เป็นต้นไป แต่ถ้าค่า P เท่ากับ MC แล้วอยู่ต่ำกว่า AVC ถือว่าเป็นจุดที่ธุรกิจต้องออกจากตลาดไป หรือเรียกว่า shutdown point
ดังในภาพที่เห็นที่แสดงถึงเส้นอุปทานของผู้ผลิตในตลาดแข่งขันสมบูรณ์
ธุรกิจแข่งขันในตลาดสมบูรณ์ระยะยาว เนื่องจากผู้ผลิตแต่ละรายที่อยู่ในตลาดนี้มีความสามารถเท่าเทียมกันทั้งในด้านเทคโนโลยี และการเข้าถึงทรัพยากร จึงทำให้การเข้ามาแข่งขันธุรกิจรายอื่นทำได้โดยง่ายตราบเท่าที่ตลาดยังคงมีกำไรส่วนเกินทางเศรษฐศาสตร์เหลืออยู่ หรือเรียกอีกอย่างว่า excess profit ในระยะสั้นผู้ผลิตแต่ละรายยังคงผลิตตามเส้น MC ที่ทุกๆระดับราคาถูกกำหนดขึ้น แต่เมื่อธุรกิจรายอื่นๆเข้ามาแข่งขันในตลาดมากขึ้น ทำให้กำไรส่วนเกินลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งทำให้กำไรส่วนเกินเป็นศูนย์ เหลือเพียงแค่กำไรปกติหรือ normal profit คือมีกำไรเท่ากับค่าเสียโอกาสของเงินเท่านั้น ซึ่งในที่สุดแล้วระดับสินค้าหรือดุลยภาพผลิตจะเกิดขึ้นที่ P เท่ากับ MR เท่ากับ MC และเท่ากับ AC
ภาพที่เห็นคือเส้นอุปทานของผู้ผลิตในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ จากภาพธุรกิจจะเลือกใช้ขนาดโรงงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด MES และถ้าธุรกิจจะขยายปริมาณผลผลิต เขาจะใช้วิธีสร้างโรงงานขนาดเท่ากับ AC1 แทนการขยายการผลิตตามเส้น ACL ซึ่งจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้น เพราะฉะนั้นอุปทานการผลิตจะขยายเป็นช่วงๆ ตามขนาดการผลิตที่ Q0* ที่ทำให้เกิด MES ดังนั้นอุปทานในระยะยาวที่ได้จะมีลักษณะของการตอบสนองต่อระดับราคาสูง คือถ้าระดับราคาลดลงต่ำกว่า P0 จะทำให้ปริมาณการผลิตเป็นศูนย์ หมายถึงปริมาณผลผลิตในตลาดหายไปอย่างมาก เพราะธุรกิจขาดทุนจึงต้องออกจากตลาดไป